ช้รถมาตั้งแต่ป้ายแดงหรือบางท่านซื้อมาใช้นานแล้ว แล้วรู้สึกว่าโฉมตัวนี้เนี่ยมันเก่าไปแล้วก็ไม่อยากจะขายทิ้ง อยากจะแปลงเปลี่ยนโฉมให้เป็นโฉมใหม่ เปลี่ยนโฉมมาเป็น แอล ซี สองร้อย Sahara สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด fitting สำคัญมากๆ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ในเรื่องของตัวรอยต่อของไฟด้านซ้ายด้านขวาฝาท้ายนะครับนี่ฮะกับ ตัวเสาด้านบน ฝาท้ายกับตัวชุดกันชนเห็นไหมครับว่าจะมีช่องไฟ position ที่สวยงามนะครับ ไฟหน้านั้นสว่างปลอดภัยใช้งานได้จริงถูกกฎหมายไม่แยงตา ชุดเบรกเราจัดเป็นตัว ยี่สิบ แซด คันนี้เราใช้จานขนาด สี่ร้อยสิบ high carbon ทนความร้อนสูง ชุดแบบนี้เราจัดให้กับเน้นการใช้งานจริงๆ อยากจะแปลงเปลี่ยนโฉมให้เป็นโฉมใหม่ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ชาวลาวนะครับ เวียงจันทร์หลวงพระบาง ปักเซนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่าเฮียแปลงโฉมใน Mercedes-Benz ใน บี เอ็ม เยอะแล้ว Land Cruiser Prado ทำไหม Land Cruiser เราทำไปแล้ว Prado ทำแล้ว Ford ทำแล้ว Revo แปลงทั้งหมดเนี่ยเราทำหมดเลย Estima ก็ทำท่านผู้ชมครับ แต่เพียงแต่ว่า ไม่ได้โปรโมทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมารถยุโรปนะครับ คราวนี้ชาวลาวบอกอยากเห็นเฮีย ทำรถ Land Cruiser บ้าง อ่ะ มาดูครับ Land Cruiser vx สองร้อย แปลงโฉมเป็น Sahara มาดูงาน fitting ของเฮียรีวิวกัน ในชุดนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไฟหน้าถูกเปลี่ยนนะครับ เป็นโฉมตัวที่มีโปรเจคเตอร์แล้วของเดิมเป็นจานฉายนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์สองลูกแบบนี้ ระบบไฟนะครับเป็นระบบ Bi แอล อี ดี แล้ว และด้านหลังเป็นมอเตอร์ด้วยมีมอเตอร์ ไฟหน้าของเราเนี่ยเป็น อาร์ เอช ดี สำหรับพวงมาลัยขวาไม่แยงตารถสวนทาง แต่ถ้าชาวลาวก็จะเป็น แอล เอช ดี เพราะชาวลาว ขับพวงมาลัยซ้ายไม่แยงตารถสวนทางเช่นเดียวกันจัดให้สเปคตรงอยู่แล้ว มาด้วยลูกเล่นพวกไฟเลี้ยววิ่ง dynamic ไฟ daytime ครบเซตแบบนี้เลย ไฟหน้าเราจัดโดยที่เราเป็นผู้สั่งผลิตไม่ได้มากับชุด part ชุดติดตั้งนะ ไม่ว่าจะรถยุโรปหรือ Land Cruiser รุ่นนี้ก็ตาม เราสั่งคนละโรงงานกัน เพราะเรามีโรงงานที่ดีลไว้ที่สามารถสั่งสเปคโคมให้มาใช้กับรถยนต์ในเมืองไทย ให้สว่างปลอดภัยถูกกฎหมาย แต่ถ้าเป็นลาวก็สั่งสเปคตรงรุ่น แต่สิ่งสำคัญคือไฟหน้าคุณไปใช้งานได้จริงอ่ะ ไม่ใช่รถแปลงแล้วใช้งานไม่ได้ ตัวกระจังหน้าทรงซาฮาราก็จะมีมิติความคมที่สวยงามของตัวริ้วกระจัง ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีโครเมียม สีดำกอตัดกันสวยงามมาก แบบออกมาจากศูนย์เลย ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นตัวทรงนี้แล้ว ตัดหมอกหลังก็จะเป็นทรงของตัวรุ่นใหม่ กันชนท้ายจัดให้ครบเซตเลย ในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะประกอบไปด้วย กันชนหน้า กระจังหน้า ไฟหน้า กระโปรงหน้าต้องเปลี่ยน แก้มข้างต้องเปลี่ยนท่านผู้ชมครับ อ่า มาให้ครบเซตนะ แก้มข้างก็คือมาเป็นนี่เลย นะครับ ดูนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะ เปิดฝากระโปรงมานะครับ สิ่งที่ต้องเก็บงานคือแผ่นปิดห้องเครื่อง มาให้ครบเซตเลย และกันชนหน้านี่เป็นพลาสติกที่แข็งแรงพลาสติกแข็งแรง โครเมียมก็คือเป็นโครเมียมเงาเขาเรียกว่าพลาสติก พี พี หนึ่งหนึ่ง fitting เป๊ะในส่วนของด้านท้ายที่จะต้องเปลี่ยนเลยก็คือตัวฝากระโปรงท้ายนี่ครับ นี่ เป็นงานประกบนะครับนี่ท่านผู้ชมดูข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ อืม ด้านหลัง นี่ครับ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับเป็นฝาปั๊มขึ้นมาฝาท้ายเปลี่ยนเป็นทรงใหม่ก็คือต้องเปลี่ยนทรงนี้นะครับแล้วก็ เราจัดให้ครบเซตหมดนะครับ คาดกลาง นะครับ ที่ฝากระโปรงจะเห็นว่าในเรื่องของพวกงานคิ้วต่างๆที่เป็นโครเมียมเนี่ยจะเงางามสวยงามมากๆท่านผู้ชมสังเกตดีๆด้านท้ายมีการเปลี่ยนฝาบานพงบานพับทุกอย่างเราจัดให้ครบเซตเดี๋ยวมาติดตามคันนี้กันดีกว่านะครับ VX สองร้อย เป็นปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเก้า ตัวใหม่สวยหรูเทพแค่ไหน fitting เหมือนกับ Mercedes-Benz ไหมเหมือนกับรถยุโรปไหม จะเป๊ะเท่าไหนติดตามชมเลยครับ มาดูพร้อมกันนะครับสำหรับการแปลงโฉม facelift Land Cruiser ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบห้า นะครับ เปลี่ยนโฉมมาเป็น แอล ซี สองร้อย Sahara สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ดูพร้อมๆไปกับผู้ชมในเวียงจันทร์ปักเซและเบตงนะครับ ของเฮียรีวิวแปลงโฉมมาแล้ว fitting จะเป็นอย่างไร ในการแปลงโฉมรุ่นนี้นะครับ ประกอบไปด้วยด้านหน้ากระโปรงหน้า แก้มข้างกันชนหน้า กระจังหน้าที่ให้แบบครบเซตกระจังหน้าเลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหนลูกค้าเจาะจงเลือกเป็นแบบเดียวกับที่ออกมาจากศูนย์โครเมียมจะมีความเงาสวยงามตัดกับลายสีบรอนซ์และในส่วนของด้านท้ายนะครับที่เปลี่ยนและเปลี่ยนโฉมไปเลยนั่นก็คือต้องมีการเปลี่ยนฝากระโปรง กระจกท้าย และที่สวยงามคือไฟท้ายนะครับเป็นไฟที่ยาวต่อเนื่องกันเป็นงานไฟสี่ชิ้น ยังมีรายละเอียดของคิ้วโครเมียมร่างไฟบาร์กลางตรงนี้ที่มีโลโก้ Land Cruiser ต่อเนื่องมาแบบนี้ fitting สำคัญมากๆท่านผู้ชมสังเกตนะครับในเรื่องของตัวรอยต่อของไฟด้านซ้ายด้านขวา นี่โครเมียมจะมีการต่องานกันที่สวยงามนะครับ fitting ของทางตัวฝาท้ายนะครับนี่ฮะกับ ตัวเสาด้านบน ฝาท้ายกับตัวชุดกันชนเห็นไหมครับว่าจะมีช่องไฟ position ที่สวยงามนะครับรวมถึงตัดหมอกหลังจัดครบเซตนะครับทั้งหมดนี้นะไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันลื่นตรงนี้นะครับ ด้านท้ายกันชนท้าย fitting ด้านข้างท่านผู้ชมดูและคันนี้ทั้งหมดนะฮะเราใช้เป็นสีนกแก้ว ทู เค เต็มระบบสาดสีใหม่รอบคันจะเป็นขาวมุกที่สว่างสวยงามเป็นแบบ diamond เลยท่านผู้ชมครับในเรื่องของระบบไฟท้ายก็เป็น plug and play ไฟนั้นเป็นระบบไฟ แอล อี ดี ที่ใช้กับในเมืองไทยที่สว่างปลอดภัยโคมไฟไม่ร้อนเพราะเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วและทั้งหมดนี้นะครับจะประกอบเข้า fitting ได้เป๊ะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวฝากระโปรงหน้ากับตัวแก้มข้างฝากระโปรงหน้ากับ กระจังหน้านะครับแล้วก็ตัวแก้มข้างกับตัวกันชนด้านหน้านี่ฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับสังเกต fitting ความเป๊ะความเนียนเมื่อไหร่ที่แดดส่องลงมาสีจะเป็นขาวมุก white diamond ขาวสว่างแบบนี้เลยทำให้ใหม่ทั้งคันเลยลูกค้าแบบอยากได้ใหม่ช่วงล่างเราจัดให้แบบว่าพ่นกันสนิมพ่นดำแล้วก็ก่อนการพ่นเนี่ยเราทำการล้างทำความสะอาดให้หมดเลยซุ้มทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีดำสวยงามเหมือนออกรถใหม่เลยท่านผู้ชมดูซุ้มเราจัดให้หมดทุกซุ้มไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซุ้มหน้าซุ้มหลังใต้ท้องท่านผู้ชมอุปกรณ์ทั้งหมดของใต้ท้องเนี่ยเราพ่นสีดำทั้งหมดเลยตัวสปริงนี่สีแดงใหม่ๆสดๆเลยแล้วก็พ่นดำกันสนิมและด้านหน้าห้องเครื่องด้านล่างตัวนี้นะครับ เนี่ยก้มไปจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งคันเราขจัดคราบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวน้ำมันต่างๆคราบต่างๆใช้รถมานานเราจัดแบบว่า ล้างทำความสะอาดหมดหมดจดเลยแล้วก็พ่นกันสนิมให้ใหม่เห็นไหมครับพอก้มลงไปดูแล้วโอ้โหเหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงเลยจริงๆนะครับที่สำคัญนะครับเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ใครที่ติดตามเฮียรีวิวอยู่นะครับในเรื่องของการแปลงโฉมเสียเงินหลักแสนในการแปลงโฉมแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของไฟหน้าที่สำหรับรถพวงมาลัยขวาม่านคัตออฟจะไม่ขึ้นทางด้านขวาถ้าม่านคัตออฟขึ้นทางด้านขวาเป็นโคมสเปคจีนไฟจะแยงตาตั้งระดับไม่ได้ไฟไม่สว่างน้ำเข้าโคมฝ้าขึ้นไฟหน้าที่เราจัดให้กับลูกค้าเป็นไฟหน้าสเปคพวงมาลัยขวาใช้กับรถยนต์ในเมืองไทยไฟหน้านั้นสว่างปลอดภัยใช้งานได้จริงถูกกฎหมายไม่แยงตาระบบไฟหน้าระบบไฟ daytime ระบบไฟเลี้ยวจัดมาครบเซตเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่แปลงโฉมเท่านั้นผู้ชมที่อยู่ประเทศลาวถ้าอยากจะแปลงโฉมเราก็จัดไฟหน้าเป็นสเปคพวงมาลัยซ้ายตามสเปค กฎหมายของทางเมืองลาวเลย คันนี้เนี่ยเรารับจบให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวชุดเบรกสักชุดหนึ่งครบเซ็ต one stop service กำลังแรงมากของรถคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์แรงมากน้ำหนักรถที่เยอะใส่ล้อ ยี่สิบ ยางหนาเป็นแบบสไตล์ โฟร์ wheel มาแล้วเนี่ยชุดเบรกเราจัดเป็นตัว ยี่สิบ แซด เป็นชุดติดตั้งของแบรนด์ iHub ฮับกลางและขา radial mount เนี่ยเป็นขาตรงรุ่นใช้อลูมิเนียมเกรดที่แข็งแรงที่สุด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ไม่ต้องดัดแปลงทำเองทั้งหมดนี้ออกแบบโดยคอมพิวเตอร์และใช้ ซี เอ็น ซี นำเข้ามาติดตั้งโดยตรงและตรงรุ่นนะครับมีความสมมาตรกันซ้ายขวา จานนั้นเป็นจาน high carbon รุ่น วี หก ของแบรนด์ iHub ทนความร้อนสูงลดกำลังแรงม้าขนาดนี้รถทรงใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักเยอะขนาดนี้เวลาใช้เบรกที่จะมีความร้อนที่สะสมฉะนั้นจานเป็นส่วนสำคัญมากๆคันนี้เราใช้จานขนาด สี่ร้อยสิบ เหมาะสมกับปั๊ม ยี่สิบ แซด ทำสีให้ใหม่ด้านหลังก็เช่นเดียวกันเป็นปั๊ม สี่ pot ที่ทำสีใหม่จานใช้เป็นจานขนาด สี่ร้อย high carbon ทนความร้อนสูงชุดแบบนี้เราจัดให้กับเน้นการใช้งานจริงๆใครใช้เบรกเยอะๆและอยากจะให้เบรกนั้นดึงดูดดีเนี่ยนะครับจัดเป็นชุดติดตั้งที่เป็นตรงรุ่นของแบรนด์ iHub แบบนี้จะดีกว่านะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ใช้ Prado หรือ Land Cruiser อยู่แล้วอยากจะแปลงเปลี่ยนโฉมท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะใช้รถมาตั้งแต่ ป้ายแดงหรือบางท่านซื้อมาใช้นานแล้วแล้วรู้สึกว่าโฉมตัวนี้เนี่ยมันเก่าไปแล้วก็ไม่อยากจะขายทิ้งเพราะราคาก็เริ่มตกลงไปเรื่อยๆอยากจะแปลงเปลี่ยนโฉมให้เป็นโฉมใหม่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยฝากพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับวันนี้ผมทำคลิปแล้วแล้วเราคงได้พบกันนะครับกับเฮียรีวิวศูนย์บริการ bankkin สิบเจ็ด ปีครับ